มาลุ้นเลขธูป เลขปิงปองลูกแรกครับ ตรงๆ ตรงๆ เลยเด้อ หมายเลข 6 ครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตาไข่ วันนี้บ่าวหน่องจะจุดธูปขอโชคงวดที่ 1 เมษา 68 เด้อ หลายคนก็ถามมาว่าวันไหนจะจุด วันนี้วันดีละ จะขอจุดต่องวดตาไข่เด้อ งวดวันที่ 1 เมษา เลขธูปขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เลขปิงปองขอให้มาสองตัวล่างเด้อตาไข่ สาธุ อิติ อิติ กุมาระไตเจดีย์ มหาเถโร ลาภัง ลาภา ภวันตุเม สาธุ เอาตรงๆ เด้อตาไข่ ถ้าได้โชคงวดนี้เดี๋ยว ซื้อสร้อยมาถวายอีกเนาะ ตาไข่ชอบสร้อยเนาะ ขอให้ได้สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ ขอให้มาตรงๆ เด้อ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดที่ 1 เมษา 68 สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องขอโชคต่องวดตาไข่ครับ งวดวันที่ 1 เมษา 68 ครับผม หลายคนถามมาว่ามื้อใดสิขอมาครับ มื้อนี้วันดี ก็เลยจะขอตาไข่ให้ครับ เลขเก่าตาไข่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะให้ท้ายคลิปนะครับ เอาไว้เพื่อเป็นตัวเลือกครับผม มื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด เลขปิงปองสิเป็นตัวใด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกนะครับ เอาไว้ลุ้นเลขล่าง หรือจะเอาไว้ตรงกับเลขบนก็ได้นะครับเนาะ ตาไข่ เลขปิงปอง ขอให้มาเลขล่างตรงๆ เด้อ มาลุ้นเลขธูป เลขปิงปองลูกแรกครับ ตรงๆ ตรงๆ เลยเด้อ หมายเลข 6 ครับ ลูกปิงปองลูกแรกหมายเลข 6 หมายเลข 6 ครับ มาลุ้นลูกที่ 2 ครับ เน้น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  เลขสวยครับ ลูกปิงปองลูกที่ 2 หมายเลข 9 ครับ 69 69 ครับ 69 ครับ เลขงาม เลขงามครับ 69 โอ้ เลขงาม เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 1 เมษา 68 ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ บ่าวหน่องบอกตาไข่ไว้ ถ้าได้โชคงวดนี้ บ่ว่าจะเป็นเลขบนหรือจะเป็นเลขล่าง เดี๋ยวจะซื้อทองมาถวายเพิ่นอีกครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 1 เมษา 68 ครับผม ตาไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะ งวดที่แล้วแกยังบ่ทันเข้า แต่มันมาเข้าย้อนหลัง มาเข้าเพื่อนบ้านเนาะครับเนาะ เลขธูปตัวแรก หมายเลข 3 ครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 3 เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 69 เนาะครับเนาะ 69 มา เลขธูปชุดนี้ บ่าวหน่องย่านเป็นสองโตอยู่เด้อ ย่านเป็นสองโตอยู่เด้อ เลขธูปชุดนี้ อ่ะ สิเป็นสองโตหรือสิเป็นสามโตก็บ่เป็นหยังครับ บ่าวหน่องจุดขอแล้ว งวดนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้มีโชคไปนำกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องนำนะครับเด้อ ขอสองโตหรือขอสามโตก็จั่งเอามาบวกใส่กันเนาะครับเนาะ งวดนี้บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใดเนาะ เลขทุกสิ่งทุกอย่างที่บ่าวหน่องจุดขอก็คือจากความศรัทธาของบ่าวหน่องแล้วก็เอฟซีทุกๆคนนำเนาะครับเนาะ เลขงามครับ หมายเลข 3 เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 69 69 นี่ก็งามนะ ลองมันครับเด้อ อั้นมาตลอดเลย 69 69 96 นี่เป็นเลขที่ค่อนข้างจะอั้นมาหลายงวดละ บ่ว่างวดใดก็มีแต่อั้น บ่าวหน่องสิบ่จุดธูปอีกเด้อ บ่าวหน่องก็สินี่ล่ะ ถ้าเป็นเลขสองโตก็เอาสองโตนี่เลย แล้วก็จั่งเอามาบวกใส่กันกับเลขปิงปอง แล้วแต่เอฟซีสิบวกเอาเด้อครับเด้อ เอามารวมกันเอา งวดนี้ตาไข่บ้านบ่าวหน่องสิเป็นตัวใด บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวบ่าวหน่องจะลงเลขตัวเก่าไว้นำครับ เพื่อจะเอาไว้ให้ทุกคนไว้เบิ่ง ไว้พิจารณาว่าเลขงวดที่แล้ว เลขเก่าตาไข่เป็นเลขตัวใด ถ้าผู้ใดมักเลขเก่าตาไข่ก็ให้ซื้อติดไว้ แต่บ่าวหน่องก็ซื้อติดไว้อยู่นะ 789 นะครับเนาะ นะฮะ เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องนำแน่ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน ก็อยากทุกคนได้รับโชคละครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 3 เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 69 งามเลยเนาะ 693 ก็งามนะ 693 เดี๋ยวรอเลขธูปตัวที่สองก่อน คิดว่าน่าจะมีสองตัวเลขธูปนี่ เพราะว่าบ่าวหน่องเคยเอาเลขธูปสองตัวมาอยู่ อันนี้ก็เป็นเลขธูปตัวใหญ่ น่าจะเป็นสองตัว อ้าว ถูกสองตัวก็ให้ได้เน้นๆ ถูกสามตัวก็ให้เน้นๆ เอามาบวกใส่กันเอานะครับเนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองตัวสุดท้ายครับผม ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองครับผม ตัวสุดท้ายเนาะ เลขธูปงวดนี้มันเป็นสองตัวครับ เลขธูปตัวที่สอง อ๋อ <laughs> ออกไปแล้วได้ตาไข่ แต่อย่าลืมเลขแปลงนะครับ อย่าลืมเลขแปลงนะ อย่าลืมเลขแปลงนะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเขียนเลขแปลงลงให้นำนะครับเด้อ ให้เลือกเอาเพื่อมักนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวให้เลขธูปใหม่แล้วเบิดก่อน เดี๋ยวบ่าวหน่องจังสิสรุปให้ทุกนะครับเนาะ เลขธูปตัวแรกตัวหมายเลข 3 หรือจะเป็นหมายเลข 8 ก็ได้เด้อครับเด้อ แล้วก็เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 69 69 หรือสิเอามาใส่ 693 ก็ได้ 693 หรือสิเป็น 669 996 ก็ได้เด้อครับเด้อ ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่งเลขสามตัวชุดนี้ละ โอ้ เลขงาม เลขงามครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะ งวดที่แล้วออก 63 งวดนี้บ่แน่นะครับ อาจจะออก 93 ก็ได้ เป็นไปได้เบิด คำว่าตัวเลขเนาะครับเนาะ คำว่าตัวเลขเป็นไปได้หมดครับ สามารถพลิกแพลงได้เบิด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเขียนเลขตัวแปลงไว้ให้นำ เพื่อให้ทุกคนได้พิจารณาเนาะครับเนาะ อาจจะแปลงแบบใด บางคนก็ยังบ่เข้าใจเลขแปลงนะ บางคนก็ยังบ่เข้าใจเลขแปลงเลขกลับ ที่บ่าวหน่อง <laughs> เพิ่นบอกว่าบ่าวหน่องนี่มักแปลงเลข ก็บ่แน่นะครับ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเนาะครับเนาะ นี่ครับ เลขนี่ก็น่าลุ้นนะ เลขรถตาไข่นี่ 89 นี่ 89 นี่ก็น่าลุ้นนะครับ 89 ก็น่าลุ้น เลขรถตาไข่คันนี้ บ่แน่ มันวนๆเวียนๆอยู่แต่กับตัวนี้ล่ะ แล้วก็คันแดงของเพิ่นคันใหญ่มันสิ 990 นะ เคยออกหลายเทื่อแล้วเด้นะครับเนาะ เลขธูปตาไข่ครับ 36 39 86 89 ได้หมดครับ หรือจะเอาเลขธูปกับเลขปิงปองเอารวมกันก็ได้ เป็น 693 669 หรือจะเป็น 996 ก็ได้ หรือจะเป็น 9698 ก็ได้ อาจสิหลายโตแหน่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลให้ แล้วก็ให้ทุกคนจับคู่เอา งวดนี้มารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ตาไข่บ้านบ่าวหน่อง มอบโชคให้สู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดก็ให้ทุกคนได้มีโชคนะครับเนาะ งวดนี้ งวดที่แล้วออก 63 งวดนี้บ่แน่นะครับ 68 93 98 ยังบ่ทันมาครับ อาจจะมางวดนี้ก็ได้ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาทุกประการ สาธุ สาธุ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้สู่ผู้สู่คน ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ตาไข่บ้านบ่าวหน่อง 36 39 69 ได้หมดครับผม สาธุ สาธุ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ